สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้น้ำมีมีดสลิกาของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดสามกษัตริย์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เราจะเอาไป ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าตังหรือว่าใส่กระเป๋าเสื้อก็ได้ค่ะ หรือเราจะเอาไปเลี่ยมทองก็ได้นะคะ เอาเอาไปใส่กรอบเลี่ยมแบบ แล้วก็คล้องคอนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดสามกษัตริย์เนาะ สวยงามมากๆนะคะนี่ค่ะ ท่านใดมองหาอยู่นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ
EP สี่ห้าสี่
ท่านใดมองหาอยู่เนาะก็โทรทักทายมาหาน้ำนะคะนี่ค่ะ
มีดสาลิกาสามกษัตริย์หลวงพ่อเดิมพุทธคุณและสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโบ
สวยมากๆเลยมีดสาลิกานะคะนี่ค่ะ
โทรศูนย์เก้าแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าสองหนึ่งสี่
งาก็สวยค่ะ งาก็จะฉ่ำนะคะ เพราะว่างาเก่านะคะ
เก้าศูนย์หกสี่เจ็ดสองหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเก้า
ทุกท่านเลยค่ะ ค่ะ ได้มาจากตระกูลเก่าแก่เนาะเขาเก็บไว้อย่างดีนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เจ้าของเก่าเขา นี่ค่ะ ข้างก็จะไม่สั่นไม่คลอน นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ พุทธคุณของท่านเข้มขลังสูงส่งมากนะคะ ป่าพวกผีปีศาจลมพัดลมเพเนาะเราเอาติดตัวเราไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เอาเดินทางขับรถใกล้ไกลหรือว่า บางคนก็อาจจะ
มีด
ไปนอนค้างอ้างแรมเนาะเราไม่รู้ว่า จะเจออะไร แต่เราถ้าเรามีหลวงพ่อเดิมมีสาริกานะคะ ไปค้างอ้างแรมเราอธิษฐานจิตแล้วก็ไหว้ท่านนะคะ ให้ท่านปกปักรักษาเนาะนะคะ ขับรถไปไหนมาไหนรอดปลอดภัยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ใบมีดก็สวยนะคะ เสมาใบโพโพเต็มใบนั่นเองนะคะ ทุกท่านนะคะ ค่ะท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะเนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ กระทัดรัดเล็กๆนะคะ ถ้าเป็นท่านหญิงก็จะเอาไป ใส่กับใส่ มีเอาไปอัดกรอบนะคะ ทุกท่านเอาใส่ คล้องคอเป็นเป็นพระนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีดสามกษัตริย์นะคะ สวยงามมากเลย ขนาดกระทัดรัดเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้ำจะให้รับชมสิงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ วันนี้น้ำมีสิงนะคะ หาได้ยากมากเลยนะคะ สิง งาช้างนะคะ งาช้างแกะหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เล็กๆเอาใส่กรอบนะคะ ทุกท่านเอาใส่กรอบแล้วก็ห้อยคอนะคะ ใส่เป็นสร้อยสวยมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะ พุทธคุณสูงส่งเหมือนกันเลย เพราะว่าหลวงพ่อเดิมท่านปลุกเสกนะคะ นี่ค่ะ เป็นสิงห์สามขวัญนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นสิงห์สามขวัญนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ใส่คอแล้วจะสวยงามมากเลยพุทธคุณนะคะปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพนะคะ กันคุณไสยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ เมตตามหานิยมเนาะเราใส่แล้วก็ คล้องคอไปไหนมาไหนเรารอดปลอดภัยเนาะ แล้วก็เก็บ ง่ายด้วยนะคะ เอาใส่ใส่สร้อยนะคะ ทุกท่านเอาใส่อัดกรอบหรือว่าเอาใส่ทองนะคะ อัดกรอบทองก็ได้หรือทำเป็นอัด เลื่อมพระนะคะ เป็นที่ ที่ใส่กรอบแล้วก็เอาไปแขวนคอนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ
ดูวันนี้คนตื่น
พุทธคุณเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะนี่ค่ะ งาช้างแกะนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ สำหรับแขวนคอเนาะนะคะ พุทธคุณสูงส่งมากๆนะคะ ท่านใดสนใจมองหาอยู่นะคะ นานๆได้มาสักทีหนึ่งค่ะ เพราะว่าน้ำไม่ค่อยได้เอามานะคะ ทุกท่านค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอนะคะ นี่ค่ะ ถ้าท่านใด จะเอาไปให้ลูกสาวหรือว่าจะใส่เองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ น้ำแนะนำปล่อยเป็นคู่เลยนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ทักทายมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ